สวัสดีครับ jnkpowertoolsonline.com วันนี้ขอนำเสนอ ปั๊มลม Swan 3 แรงม้า ความจุถัง 155 ลิตร ไฟ 220 โวลต์ รุ่น SVP-203-155L แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆของทางร้านเราด้วยนะครับ เราจะลอง test เครื่องจากไม่มีลมกันเลยนะครับ pressure ในถังเป็นศูนย์แรงอัดในถังเป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้ต่อไฟเข้าแล้ว เรามาดูที่ pressure gauge เริ่มจากศูนย์นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะขึ้นไวนิดหนึ่ง ชุดอุปกรณ์ด้านหน้านะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้จะเป็น pressure gauge แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ball valve ขนาด 4 หุนเกลียวใน 1 ตัว ball valve ขนาด 2 หุนเกลียวในให้มา 2 ตัว ตัวที่เหมือนพวงกุญแจตัวนี้จะเป็น safety valve นะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็กล่องสีดำจะเป็น pressure switch เอาไว้ตัดลม ปั๊มลม Swan ตัวนี้จะเป็น 3 แรงม้านะครับ ก็จะมี 2 ลูกสูบ ตัวนี้จะเป็นไฟ 220 โวลต์ เรามาดูที่เพจถังกันก่อนนะครับ เพจถังจะลงรายละเอียดไว้ว่าตัวนี้ Max Working Pressure จะอยู่ที่ 9 บาร์ แล้วก็ test ด้วยน้ำเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 14.7 บาร์ ความจุถังอยู่ที่ 155 ลิตร ตัวนี้จะเป็นเพจรุ่นนะครับ ก็จะลงไว้ว่าโมเดล SV203 ตัวนี้จะเป็นเพจของหัวสูบนะครับ โมเดลจะลงไว้ว่า SVP 203 ขนาดลูกสูบจะอยู่ที่ 82 มิล ระยะ stroke จะอยู่ที่ 70 มิล ตัวนี้ Max Pressure จะอยู่ที่ 8 บาร์ ก็จะมีเพจปิดอยู่ที่ข้างหัวสูบของปั๊มเลยนะครับ ที่ส่องตอนนี้จะเป็นตาแมวนะครับ จะให้ดูว่าเลเวลน้ำมันควรเติมประมาณนี้ เลยครึ่งหนึ่งขึ้นมานิดนึงนะฮะ ประมาณสัก 80% ตัวนี้จะเป็นเช็ควาล์วกันกลับนะครับ ลมที่ลงจากหัวปั๊มมาแล้วเนี่ย ก็จะย้อนกลับขึ้นมาไม่ได้ ปั๊มรุ่นนี้จะมีหม้อกรองมาให้ 2 ลูก เนื่องจากว่ามีปั๊ม 2 สูบ แล้วก็จุดที่ผมชี้ตัวนี้จะเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่อง และด้านหลังจะเป็นตัวหายใจ รุ่นนี้จะให้สายพาน 2 เส้นนะครับ ก็คือจะต้องใช้สายพานสุด 2 เส้น ลายวิ่งสายพานต้องวิ่งลงนะฮะ วิ่งไปหามอเตอร์ตามลูกศรเลย กล่องนี้จะเป็นกล่อง magnetic นะครับ แล้วก็ตัวสีดำจะเป็นมอเตอร์ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์บอกข้อควรปฏิบัติและการบำรุงรักษาของตัวเครื่องนะครับ ก็แนะนำให้อ่านให้ละเอียดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะใช้ปั๊มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปั๊มลมรุ่นนี้ถือว่าเป็นปั๊มไซส์ขนาดกลางแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับงานเคลื่อนย้ายแล้วนะครับ ก็เหมาะกับงานที่ใช้ลมต่อเนื่อง ตัวนี้จะทำลมได้อยู่ที่ นาทีหนึ่ง อยู่ที่ 480 ลิตรต่อนาที ด้านล่างจะเป็นตัวบอลวาล์วขนาด 2 หุนเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวถ่ายน้ำ ตัวนี้ก็ต้องถ่ายน้ำให้เป็นประจำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปแทนที่การกักเก็บของลม ในถังนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำอยู่ในถังเยอะๆแช่ไว้นานๆ ไม่มีการถ่ายเลย จะทำให้ถังผุนะครับ แล้วก็ถังจะเป็นสนิม ก็ไม่ดี จะทำให้การพื้นที่การกักเก็บลมก็จะน้อยลงด้วย ตอนนี้เครื่องก็ตัดแล้วนะครับ ตั้งตัดอยู่ที่ 8 บาร์ ก็ถือว่าไวมากนะครับ ก็ไม่นาน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็สนใจสินค้าและบริการของทางร้านเนี่ย ท้ายคลิปจะมีรายละเอียดของทางร้านอยู่นะครับ ยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ